อ่านะครับ นี่คือสวนก่อนที่จะตัดหญ้านะครับ นี่คือสวนของเราครับ ก่อนจะตัดหญ้า เมื่อคืนฝนตกมานะครับ นี่สวนเรานะครับ ก่อนจะตัดหญ้า จะดูหลังตัดครับจะเป็นยังไง อ่า กำลังกำลังเปิดนะครับเพิ่งย้าย นี่ครับบรรยากาศ ก่อนจะตัดหญ้านะครับ นี่ เราเดินดูก่อนนะครับ หญ้ารกมากเลยนะครับ สวนกล้วยของเรา นี่ครับ ก่อนจะตัดหญ้านะครับ นี่ครับ อันนี้สระน้ำ นะครับ อันนี้สระ มีปลาอยู่นะครับ สบาย นี่ครับ เดี๋ยวรอตัดเสร็จครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสวนของเรา ต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนปิดเทอมครับ นี่ครับ สวนก่อนตัดนะครับ